มาจะตื่น <laughs> ตื่นขึ้นมาก็มาแกะของขวัญให้แม่ๆเบิ่งเลยบัดนี้ มันคืออะไร
ขอบคุณ แต่เบิ่งก่อนมันแม่นอยู่ ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสองท่านด้วยนะครับขอบคุณ แม่อันนาขอบคุณ แม่ดาวนะครับบ้านลอยดาวแล้วก็บ้านหัวใจสีม่วงนะคะที่ support บักหลาตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้นะครับแพงนะครับขอบคุณมากๆ โอ้ยนี่คือสีขาว
อืม
โอ้นี่คือสีขาว
สีขาวอีกบ่ ว้าว
สีเขียวของแขกงามเลย
โอ
อุ้ย้สวยอยู่เด
เป็นเสื้อแข้นยาว
อ
ว้าว
ป๊าด ขึ้นไปก็สีเหลืองหยาบๆขอบคุณ
เป็นคล้ายๆเขียวมรกตเนาะ
ขอบคุณแม่ดาวด้วยนะครับโอ้ย
งามงาม
งามอีดี แม่เพิ่นมาเห็นเนาะ
อืม
ก็มาเบิ่งกับตา เบิ่งหน้าเวที บอกนี่จากคนบ่เคยได้ก็ได้ เพิ่น support
ทุนนะ
เพิ่นคือสิดีใจเนาะเห็นเราใส่จั่งซี้แม่ๆเพิ่นมาเบิ่งกับหูกับตาเนาะ
งามงาม
ลองใส่พอกัน
โอ้บักหลาใส่ชุดแม่ขึ้นเวทีติ
แม่ได้เพิ่นมาเบิ่ง คือสองแม่
มันเป็นเพลง
อุ้ยจะเพลงอิหยังดอกกันไกล แล้วบ่ได้ใส่เฮ็ดได้ซั่น
ใส่ไปเลย ถ้าไปใส่อยู่ในเต็นท์เอา
โอ้สวยอยู่เด้อ พอดีกับตัวเลยตัวนี้
ถ้าไปใส่ในเต็นท์นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงข้างนอกเสียงดังมาก
สองชุดนี้ลายน้องมานะหาลายมา
โอ้อันนี้ดำค่ะคล้ายๆสุดพวัตเลยนะ ว้าว เออ
สวยอันนี้ก็สวย ป๊าด ขอบคุณแม่ฮานาด้วยนะคะทั้งสองท่านนะคะ
ยกขึ้นเบิ่งนะ
แม่เพิ่นก็สิดีใจเนาะ
บ่ยกอันยกแต่เสื้อน่ะนะ เออ โอเค
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อแม่ มีโอกาสน้อยจะให้
แต่ว่าก็ลายนี้ไม่เคยเห็นเนาะนี่อันดำๆนี่นะ
บ่แล้ว
อืม
ให้
จะเป็นลายใหม่ๆมาเลย
แม่เพิ่นทั้งสองแม่แม่ทุกคนล่ะอยู่ต่างประเทศมาเบิ่ง ชายใส่เข้าไปเป็นจั่งใด เพชรก็เป็นเหลืองๆโอ้สีเหลือง เพิ่นมาเบิ่งเด้ ขอบคุณนะครับที่ คอย support น้องมานะนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ตั้งแต่มื้อแรก ทั้งสองแม่นี่มันมาตั้งแต่แรกๆเลย แล้วก็บ่ทิ้งบ่ปะ
ซัพพอร์ตมาตลอด
support มาตลอด
กะอันแม่ๆให้บักหลามาเท่าใดก็ขอให้ได้กลับขึ้นไปหลายกว่า
แม่นครับขอบคุณไปหลายๆหลายสิ่งหลายอย่าง
หลายๆเท่าเลย
หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่เพิ่นให้อยากให้แม่เพิ่น มาเห็นมาเบิ่ง หลายๆชุดหลายๆสิ่งของที่มอบให้ลูกชายเก็บไว้อย่างดี ครับแล้วก็ชุด เป็นอะไรที่ แม่เพิ่นอยากให้ลูกชายได้ใส่ ทั้งสองคนเลย เพราะว่าชุดเราก็บ่ได้ค่อยตัดเนาะ
อืม ปีนี้เขาไม่ได้ตัดเลย
ปีนี้ เพิ่งมาตัดหลังๆหมู่ลืมคิดพ้อว่าต้องตัดชุด
<laughs>
ถ่ายโปสเตอร์ ถ่ายโปสเตอร์ไปเบิ่งหมู่
เออ
แต่เอาชุดเก่ามาถ่าย
ผู้อื่นผู้ ไอ้อ้ายเอื้อยเพิ่นคือมีแต่สุดใหม่ๆแท้บ่
โอ้ ก็ลืมคิดว่าเพิ่นเอาต้องเอาชุดใหม่มาถ่าย
เออ
ได้แต่เบิ่งเขา
เจ้าของเดี๋ยวบัดนี้ลืม
ลืมคิดแต่ละมื้อนั้นก็เลยรีบไปถ่ายรีบมาแม่ๆเลยบ่เห็นคลิป
<laughs> ลืมคิด อืม
ลูกชายบ่ได้ไปถ่ายโปสเตอร์นำเพิ่น ก็รีบถ่ายรีบมาล่ะแม่เอ้ย นี่ล่ะแม่ๆเพิ่นก็เลยจัดให้
ปีนี้ก็เท่ากับชุดใหม่กี่ชุดแล้วนะ สามบ่
เดี๋ยวรอชุดใหม่ของแม่อนาอีกหนึ่งชุดแล้วก็ชุดใหม่ของแม่ดาวอีกหนึ่งชุด
อ๋อก็นี่ก็ของมีของแม่เล็ก ตัวขาว
ใช่ของแม่เล็ก
แล้วก็ซองตัวนี้
ของแม่เล็กมากันอันนี้ของแม่เล็กสั่งมาแต่โดนแล้วนึกว่าอัน แต่ไม่ได้โดนเดียวว่าเกือบลืมแล้วแม่เล็ก
เออ
สีขาวเป็นสีชื่นชอบ มักสีขาวแต่ว่าเป็น ดิ้นเป็นดิ้นที่แบบ พุ่งๆเฮ็ดดิ้นพุ่งๆแบบดิ้นคมๆ
คือจังได ความหมายคือจัง
ดิ้นต้องคมกว่าสีชุดต้องเด่นออกมาจากสีชุดคือสีดำ
อ๋ออ๋อลิ้นเหรอเขาเรียก
ดิ้นเขาเอิ้นว่าดิ้นดำ
ดิ้น ลวดลายเข้ม
ป๊าด มาเบิ่งเด้อแม่เด้อ
ผู้ใดมาหาลูกชายมื้อนี้ได้ใส่ไหมบ่มื้อนี้
ทั้งสองคนกันเลย จากมื้อนี้จะ ได้เลย
ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่ง
แต่คันแม่ๆท่านใดมาหาลูกชายมื้อนี้คันลูกชายได้ใส่ไหมน่ะก็ว้าวเลย แต่เห็นมีกระซิบกระซิบมาว่าจะมีแม่มาหาอยู่ดี
เป็นหยังคือสีอันมันสีสีงามไม่ได้ราคาผ้าดีนั่น
เป็นอย่างหาเป็นอย่าง
ผ้าดีผ้าลื่นดี
แต่ว่าสีมันออกแบบเขียวมรกตไปเลย ต้องถาเบิ่งใส่ขึ้นไฟสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง
สวย โดยใช้ยามหนาว
อืม
วันนี้บ่แม่นบ่ คือสิขาวผ่องเนาะ คือสิขับผิวคักนี่
เอาแท็กใส่เบิ่ง
บ่ถ้าใส่ทาผิวทา
ชุดเขียวเข้มนี่ที่เห็นมีแต่ไอเอกแม่นบ่ แล้วก็ไอวัดเป็นเขียวอ่อนๆ
บ่มีผู้ใดเขียวเข้มปานนี้เดะ
ไอเอกก็เป็นเขียวออกอันนี้
เขียวแบบนี้บ่มีผู้ใด แต่ตอนนี้หน้าคนก็สิเขียวนำเด้อบัด
เออ เอาถุงนี้ออกเอาถุงนี้ออก
เปิดเพลงอีกบ่
จะเป็นชื่ออันคนอยู่ในเพลงอันนั้นเนาะ หายฮักหายหักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพลงอะไร ฮักฮักหายนะฮักอะไร
เอาเวทีอยู่ทางโอ้ยอยู่นี่
ข้างหลัง เออโอ้โอ้อีกข้างนอก อืม เออสะกิดสะกิด ก็ว่าเปิดประตูดีนะเนาะ
อิหยัง
ก็ว่าเปิดประตูอะดีนะเนาะวะ
แขนแต่ยาวๆอยู่
สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าอันนี้เดินทางมาถึงงานกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็เปิดกล่องเพชร ชุดเพชร สวัสดีจ้า